พายุหมุนทางเศรษฐกิจเนี่ยที่มันจะแทกกระแทกกระแทกเนี่ยตอนนี้มันอ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆแล้วค่ะ มันอ่อนกำลังไปพร้อมๆกับเครดิตแล้วก็ความเชื่อมั่นต่อรัฐบาล ซึ่งจะกู้กลับคืนมาเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆแล้วนะคะ ดื้อตาใสบอกไม่ผิดไม่ผิดทำได้ไม่ผิดไม่ผิดกฎหมายตั้งแต่ตอนจะออกพรบเงินกู้นะคะก็จะบอกว่าประเทศวิกฤตอยู่ตั้งแต่วิกฤตวิกฤตวิกฤตนะคะพอหลังชนฝาก็บอกว่าพอกู้ไม่ได้แน่ๆประเทศก็หายจากวิกฤตเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ งบกลางปีนะคะเราก็บอกแล้วว่ามันใช้ข้ามปีไม่ได้กฎหมายมันเขียนเอาไว้ชัดขนาดนี้ลงทะเบียนเนี่ยมันไม่ได้นับเป็นการทำสัญญา รัฐบาลก็ยืนยันว่าได้มันเป็นนิติสัมพันธ์แล้วมันมีคนเสนอมันเป็นคนสนอง แล้วสุดท้ายเป็นไงล่ะคะ พอเปลี่ยนนายกปุ๊บทีนี้ไม่มีใครกล้าทำเสี่ยงกฎหมายผิดกฎหมายอีกแล้วอ่ะเสียความเชื่อมั่นนะคะข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้บริหารในกระทรวงใหญ่ๆเสียผู้เสียคนกันหมดค่ะ